เนินการเพราะถ้ายังไม่หยุดอีกผมก็ต้องร้องต่อคำให้การปปช.
คุณอ้างเรื่องเลือกปฏิบัติเนี่ยทำไมกรณีของคนเสื้อแดงจึงสามารถปิดถนนได้ โดยที่ไม่มีการดำเนินคดีเลย
แล้วถามว่าคนเสื้อแดงที่ปิดถนนวันนี้เขาถูกดำเนินคดีไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าล่าสุดไม่เกี่ยวกับปี
หลายคดีครับ
53 เลยนะคะ ไปปิดถนนไปปิดสนามบินที่เชียงราย
คือการปิดถนนผมเชื่อว่าทุกคนไม่อยู่เหนือกฎหมายแล้วครับวันนั้นผมเชื่อว่าหลายฝ่ายที่เขามีการดำเนินการมีการร้องอยู่ให้คุณสมจิตไปตรวจสอบตรงนี้ก่อนนะครับผมเชื่อว่าวันนี้
ก็เขาตรวจสอบแล้วว่ามันไม่มีการดำเนินคดีถึงกลับมาเรียนถามว่าอย่างนี้เลือกปฏิบัติหรือไม่ไงคะ
มันมีคนร้องไหมล่ะครับ
มีคนร้องแจ้งความด้วยค่ะ
ถ้ามีคนร้องผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ทำผิดกฎหมายก็ต้องว่าไปตามกระบวนการเรามีพนักงานสอบสวนมีตั้งแต่ตำรวจมีตั้งแต่อัยการมีตั้งแต่เจ้าหน้าที่ที่ทำตามระเบียบเราทำผิดระเบียบกฎหมายการจราจรโอเคเล็กน้อยเราเรียกร้องกันตามประชาธิปไตยเราก็โอเคแต่ว่าในกรณีถ้าสมมุติว่าทำแล้วคนอื่นเขาเดือดร้อนเนี่ยมันไม่ถูกอะครับ
ที่ท่านพูดถึงคำพิพากษาเนี่ยตรงที่ราชประสงค์คำพิพาก
อย่ายาวอย่ายาวผมว่าอย่ายาว
ษาถึงสองครั้งว่าเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมายแต่ครั้งนี้ยังไม่มีคำพิพากษาใดเลยที่บอกว่าเป็นการชุมนุมที่ผิดกฎหมาย
เอาเป็นว่า คือ อย่า คือผมขอคนอื่นดีกว่านะขอคนอื่นดีกว่าครับ
ต้องถามคุณสมจิต
รัฐบาลกำลังกดดันไปที่ผู้ว่ากทมเพื่อที่จะให้จัดการกับม็อบนี้แทนรัฐบาล
ผมไม่ได้จะพูดยังไงเลยเห็นใจจริงๆเพราะว่ามีคนส่งรูปคุณสมจิตมาให้ผมด้วยอ่ะผมไม่อยากให้ดูเลย
อ๋อก็ไป
จริงเลยก็โอเคอาจจะไปทำข่าวเนาะควร
ไม่ใช่เรื่องการทะเลาะค่ะมันเป็นเพียงแค่การถามในเชิงตรวจสอบซึ่งคำถามง่ายๆเท่านั้นเองว่ามันเสมอภาคหรือไม่ในการปฏิบัติ
นะครับ ขออนุญาต ผมขออนุญาตไม่ตอบ ขอโทรศัพท์ขอโทรศัพท์ ขอโทรศัพท์
ทำไมไม่ทราบท่านทำไมท่านตอบไม่ได้อะคะ
นี่ แล้วก็ถามคุณสมจิตกลับนิดนึงว่าในนะสื่อเนี่ยคุณสมจิตสนับสนุนให้ ม็อบปิดถนนไหมครับ สนับสนุนให้ม็อบปิดถนนไหมครับให้คนกรุงเทพเดือดร้อนไหมครับถามนิดนึงผมก็อยากถามคุณสมจิตเหมือนกันนะที่เป็นตัวแทนประชาชนนะคุณจิตเป็นสื่อที่อยู่ช่อง7นะครับแล้วคุณจิตก็ทำหน้าที่สื่อมานานและคุณจิตก็ไปในพื้นที่กลุ่มผู้ชุมนุมอาจจะไปสังเกตการณ์ก็ได้แต่ถามว่าคุณสมจิตอยากให้ม็อบอุรุพงษ์เนี่ยยังปิดถนนเนี่ยที่ประชาชนเดือดร้อนคุณสมจิตสนับสนุนไหมครับ
ก็ต้องไปถามกับในส่วนของแกนนำที่เขาเป็นการเจรจากันสิคะดิฉันไม่ใช่แกน
ก็นั่นเป็นคุณสมจิตในฐานะสื่อผมก็ถามกลับเหมือนกันว่า
ถ้าอย่างนั้นถามกับท่านว่าในวันที่คนเสื้อแดงชุมนุมเนี่ยท่านสนับสนุนให้เขาปิดถนน
ผมว่าผมขออนุญาต
มันคนละ
ปิด
อย่างนี้นะครับ
เรื่องกัน
แยกราชประสงค์ไหมคะ
ผมไม่อยากเป็นกรรมการที่จะต้องทำให้มีการขัดแย้งเพราะว่าบ้านเมืองมันมีปัญหาเรื่องราวเหล่านี้เยอะแล้วนะครับ
คือไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องกรรมการค่ะมันแค่การตั้งคำถามอย่างตรงไปตรงมาและขอให้ท่านตอบอย่างตรงไปตรงมาเท่านั้นเองว่าการปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยเพื่อให้เสมอภาคกัน
นับได้ 20คน
ระหว่างชุมนุมเนี่ย
นับได้30คน
คือเป็นยังไงคะ
อันนี้ไม่รู้ใครแต่ว่าเขาส่งมาให้แต่ผมก็ไม่อยากขยายผมไม่อยากขยาย
ก็หนูไม่รู้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขยายเลยก็ได้ค่ะทำไม
เนี่ย ไม่อยากขยายแต่อย่างเงี้ยแล้วจะมาถามผมในเรื่องประเด็นนี้มันไม่ถูก
นี่คือคุณกำลังโยงในเรื่องของการเมืองค่ะ
ก็ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าคุณสมจิต
แล้วนักข่าวเนี่ยไปอยู่ในที่ชุมนุมไม่ได้เหรอคะ
คุณสมจิตมาถามผมเรื่องนี้ก่อนก็ผมถึงบอกว่าคุณสมจิตไปทำหน้าที่นักข่าวไงแต่ว่าถ้าทำอย่างนี้มันจะเกินเลยความเป็นนักข่าวนะครับ
มันไม่เลยค่ะคำถามเกี่ยวกับเรื่องความเสมอภาคในการปฏิบัติกฎหมายเนี่ยมันเลยได้ยังไงอะคะ
ไปถามเรื่องเสื้อแดงสมัย กี่ปีมาแล้วอ่ะแล้วถ้าเกิดถามตรงนี้เราก็ไปถามกลับว่าคนตายกี่คนโดนจับกี่คนได้รับความเป็นธรรมหรือไม่
ก็ตอนนี้มันก็กำลังอยู่ในคดีความอยู่ไงคะแต่การปฏิบัติในเชิงเสมอภาคในทางกฎหมายท่านทำได้
ก็ อย่าว่าอย่างนั้นอย่าว่าอย่างนั้นเพราะว่าผมแค่เนี้ยหนุนอย่างเงี้ยมันไม่ถูกไปกินไปนอนไปเลี้ยง
อันนี้เรียกว่าสนับสนุนยังไงคะ
ก็ไม่แน่ใจไงฮะเพราะ
หนูไปกินไปนอนตอนไหน
ก็ถ้าไม่ใช่ก็แล้วไปสิถ้าไม่ใช่ก็ปฏิเสธไว้ ก็อันนี้นี่มันไม่ได้เกี่ยวกันดีคือทุกคนมีสิทธิ์มีเสรีภาพผมในฐานะที่เย็นมาผมก็ใส่กางเกงขาสั้นเช้ามาผมก็ไปเดินวิ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาแต่ขณะนี้ผมทำหน้าที่เป็นผู้บริหารประเทศ
ก็ในเหมือนกันในขณะนี้หนูทำหน้าที่สื่ออยู่หนูก็เลยเรียนถามท่านค่ะว่า
ผมหน้าที่ คือถามคนอื่นก่อนดีกว่าอยู่กันเป็นร้อยคนก็กลายเป็นว่าผมต้องมาทะเลาะกับคุณสมจิตคนเดียวไม่ได้
จะทำยังไงให้มันเสมอภาคกัน มันไม่ใช่เรื่องการทะเลาะเลยค่ะท่านอย่าเบี่ยงเบนประเด็นคือจะทำอย่างไรให้การชุมนุมเนี่ยเสมอภาคกันในการบังคับใช้กฎหมายได้ยังไงถ้าเกิดว่าการชุมนุมสองการชุมนุมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้เสมอภาคกันได้
ก็ไม่เกี่ยวไงครับก็นิติรัฐ นิติธรรมอยู่ที่ศาลนิติรัฐนิติธรรมอยู่ที่ศาลอยู่ที่ศาลไม่ได้อยู่ที่ผมผมก็รวบรวมหลักฐานตามที่ผมมีอำนาจหน้าที่
ไม่สิคะ ตามตัวของนโยบายแนวนโยบายอะค่ะ
อย่างเงี้ยครับ นะ
ท่านค่ะแนวนโยบายเนี่ยของรัฐเนี่ยก็พูดถึงว่านิติรัฐนิติธรรมในการนั่นมันก็เหมือนกับมีรูปท่านอยู่ที่ชุมนุมเสื้อแดงก็เอามาใช้อย่างนี้ได้เพื่อที่จะทำลายใช่ไหมคะถ้าอย่างนั้นน่ะ
ชัดเจนครับ ชัดเจนชัดเจน ผมชัดเจน ก็ไม่เป็นไรไงครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือถ้าทำอย่างนี้ขึ้นมามันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันด้วยเหตุด้วยผล
ไม่ที่ท่านทำแบบนี้มันคือการทำลายแต่ท่านไม่ได้ตอบคำถาม
ก็ทำได้แต่ถ้าผู้ว่าทำผิดคุณก็ต้องรับผิดชอบคุณเอง
นั่นสิคะแล้วตอนนี้มันอยู่ในอำนาจหน้าที่ของท่านที่จะเข้าไปดูแล
นะครับไม่เกี่ยว ผมก็กำกับดูแลก็คือหมายถึงผมก็ต้องสอบข้อเท็จจริงว่าถ้าผู้ว่าไม่รู้ลูกน้องผู้ว่ารู้ไหมอำนาจในการอนุญาตให้เนี่ยมันขอบเขตแค่ไหนก็ต้องว่าไปตามระเบียบไม่เกี่ยวกันนะครับ
หมายถึงว่าท่านก็คิดว่าท่านกำลังทำตามอำนาจขอบเขตของตัวเอง
ถูกต้อง ใช่ผมก็ไม่ได้ว่าใครผิดเพียงแต่ว่ามีคนเดือดร้อนมีคนร้องเรียนมาเราก็ต้องสอบพอสอบเสร็จข้อเท็จจริงมีเหตุมีผลยังไงก็ต้องว่าตามนั้นไม่มีปัญหาครับนะคุณสมจิตเอาจับมือดีกว่าเอาไม่จับเหรอโอเคไม่จับไม่จับอยากหอมแก้มจริงๆเลย นะคุณสมจิตเอาจับมือดีกว่าเอาไม่จับเหรอโอเคไม่จับไม่จับอยากหอมแก้มจริงๆเลย
Oh no!
Hot Shot Special Scoop.
คุณวิสาร กับพร้อมพงษ์ สองคน มีทั้งประสบการณ์ อ้างตัวเองว่าเป็นผู้บริหารประเทศประเทศถึงได้ชิบหายไวยวอดเนี่ยนะครับคนอย่างคุณ ที่อ้างว่าเป็นผู้บริหารประเทศ สติปัญญาความรู้ประสบการณ์ยังสู้คุณสมจิตไม่ได้เลย คุณสมจิตขวัญใจของผม ผมชอบเธอมากส่วนตัวไม่ได้รู้จักกันแต่ชื่นชมในฐานะเป็นนักข่าวที่กล้าทำหน้าที่ของตัวเองแต่คุณสองคนนะวิสารกับพร้อมพงษ์นะขอโทษ ทำหน้าที่ไม่เป็นสับปะรดขลุ่ยเลยแหมแล้วสุดท้ายยังจะไปหอมแก้มเขาอีกระวังนะครับมันจะเจอข้อหาหมิ่นประมาทเพราะเขาเป็นผู้หญิงนะครับต่อหน้า คนตั้งเยอะแยะ เห็นได้ยังครับทำไมประเทศเราถึงแย่นี่ไงล่ะครับ นี่ไงล่ะครับวิสารบอกว่าเป็นผู้บริหารประเทศและมีสติปัญญาแค่นี้ ก็เป็นอย่างนี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้ว ทนไม่ไหวก็ออกมาร่วมกับเราเขาบริหารประเทศดีมากครับดูเลยแล้วกันอ้าวนะครับสหรัฐสั่งห้ามนำเข้าอาหารไทย12รายการครับมีอะไรบ้าง มะขามหวานมะขามเส้นก๋วยเตี๋ยวน้ำปลา ลิ้นจี่ในกระป๋องน้ำเชื่อม แกงเขียวหวานเครื่องแกงแดงมะม่วงหั่นเป็นชิ้นในน้ำเชื่อม กล้วยหอม กล้วยอบแห้ง ปลาแมคเคอเรล ทอดรสเผ็ดปลาแมคเคอเรลทอดราดพริก12 รายการเขาห้าม และเป็นยังไงครับและเป็นยังไงครับไม่ วันนี้ ส่งออกก็พังภาพอยู่แล้วเพราะข้าว ส่งออกไม่ได้ บรรลัยเจอสินค้าพวกนี้เข้าไปออกไปอีกแล้วจะทำยังไง ในขณะกระทรวงพาณิชย์นายณัฐวุฒิ ใส่หัวไปรัฐมนตรีช่วยเอ๊ะ ใส่เกลือไว้ไม่ใช่ใส่หัวไปใส่หัวไปนั่นพ่อมันใส่หัวไป เคยดูบ้างไหม เคย สนใจบ้างไหมว่า ตรงนี้ บริหารประเทศอย่างนี้ วายวอดขนาดไหนเอ้าไม่เชื่อผมมาดูใครครับที่จะต้องรับผิดชอบ ต่อความเสียหายของเศรษฐกิจไทย พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับหนี้ครัวเรือนพุ่งสูงขึ้น และเพิ่มขึ้นในอัตราเร่งถึง 5.7% โดยเพิ่มจาก 159,432 บาทเป็น 168,517 บาท นี่คือตัวเลขในปี 2554 คือหนี้ต่อครัวเรือนเพิ่มจาก 150,000 เป็น 168,000 ปี 2555 หนี้ครัวเรือนของประเทศไทยพุ่งขึ้นถึง 80% ของ GDP และเป็นหนึ่งเดียว ที่มีหนี้ครัวเรือนสูงที่สุดในเอเชียครับ นี่การบริหารของท่าน ค่าครองชีพจึงถีบตัวสูงขึ้นข้าวอาหารทั้งหมดก๊าซน้ำมันสินค้าจำเป็นราคาเพิ่มขึ้น ในอัตราสูงกว่าดัชนีของผู้บริโภค ผล ทำให้รายได้ของพ่อแม่พี่น้องไม่พอกับรายจ่ายท่านจึงมีหนี้สิน เพิ่มขึ้น ยอดหนี้นะครับยอดหนี้ เขาบอกว่าวิกฤตครัวเรือนจะเกิดขึ้นในไม่ช้า เรามาดูยอดหนี้ ของพ่อแม่พี่น้อง นอก ระบบที่สำรวจได้กี่รายทราบไหมครับ 1,200,000 รายมากยังไม่เคยมีมาก่อน หนี้ในระบบธนาคารและสถาบันการเงินหนี้เสียทะลักครับ ธนาคารสั่งสำรองหนี้เสีย ธนาคารแห่งประเทศไทย สั่งคุมเข้มสินเชื่อ การปล่อยกู้บ้าน รถยนต์ เท่านั้นยังไม่พอธนาคารโลกเตือนหนี้ท่วมไทยน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง โดยธนาคารโลกหรือ World Bank ระบุว่า หนี้สาธารณะของประเทศไทย เพิ่มจาก 42.6% ของ GDP เป็น 50.2% ของ GDP ในปี 2555 และในปี 2556 เพิ่มเป็น 58% และปี 57 60% เจ๊งแน่นอนเจ๊งแน่นอนครับพ่อแม่พี่น้อง หนี้ สาธารณะ 60% ของ GDP ม้อยกระรอกครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้อง ยังไม่เชื่อผมไปหาข้อมูลมาอีก ตอนวิกฤตต้มยำกุ้งปี 2540 หนี้สาธารณะของประเทศไทย 40.2% ของ GDP เองตอนนี้กดเข้าไป 50 ฝ่าๆแล้ว ตอนต้มยำกุ้งหนี้สาธารณะ 40.2% เศรษฐกิจไทยก็ล่มสลายแล้ว ต้องเข้า โปรแกรม IMF จำได้ไหมครับ IMF อาทิตย์หน้าจะมาเล่าให้ฟังว่ามีใครทุจริตใน IMF มาก รัฐบาลที่มาจากภาคธุรกิจ ถ้ามุ่งเอาแต่กำไร ก็ถูกต้องเพราะเป็นนักธุรกิจแต่ถ้าเอากำไรให้กับประเทศชาติยังพอทนแต่ไอ้บ้านี่เอากำไรให้กับตัวเองพวกพ้องและ ครอบครัว ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจตำแหน่งไม่ได้ได้มาด้วยความสามารถได้มาจากการวิ่งเต้นใช้เงินซื้อและยอมรับใช้นักการเมือง ระบบ ราชการและรัฐวิสาหกิจจึงเสื่อมโทรมเพราะ นัก การเมือง ได้ใช้ข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจ ให้ ทุจริต คอร์รัปชัน พ่อแม่พี่น้องฟังแล้วเป็นยังไงครับ บอกบริหารประเทศเก่งน้ำท่วมซ้ำซากเห็นไหมครับนี่คือความล้มเหลว ของรัฐบาล ท่านดูแล้วกันภาคตะวันออกไม่เคยเจอน้ำท่วมปีนี้เจอหนักสุดในรอบ40 ปี 40 ปีไม่พอ เจอก็ไป3กระทอกเลยเก็บกระสอบทรายแล้วทำความสะอาดมาเก็บกระสอบทรายแล้วทำความสะอาดมาอย่างนี้ต้องร้องเพลงคุณสุเทพฆ่าฉันฆ่าฉันให้ตายดีกว่าเห็นไหมครับ ย้อนสถิติน้ำท่วมประเทศไทยไป200 ปี จะพบว่าน้ำท่วมซ้ำรอยเดียวกันหมดมาเส้นทางเดียวคือน้ำบ่าจากภาคเหนือลงสู่ภาคกลางและไหลออกอ่าวไทย พื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาเห็นสายทาราไหลล่องเป็นยังไงครับเป็นชามอ่าง น้ำจึงท่วมซ้ำซาก ทุกปีแต่ปีนี้สถานการณ์ต่างจากปีที่ผ่านมาโดยสิ้นเชิง เพราะน้ำท่วมภาคตะวันออกด้านเดียว ทำให้แม่น้ำบางปะกงต้องรับศึกหนักกว่าเจ้าพระยาหลายเท่าตัว แผนยุทธศาสตร์แก้น้ำท่วมที่ไอ้ปลอดไอ้เวรปลอดไอ้วรนุชปลอด ขออนุมัติ 3.5 แสนล้านใช้ไป 1.2 แสนล้านแล้วผิดหมดครับแผนการของกบอ.เจนกระบงคาดการผิดลงทุนไปแล้ว 1.2 แสนล้าน ใครรับผิดชอบกบอ.หรือไอ้ปลอดหรือไม่ต้องรับเพราะไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่มันเป็นเงินภาษีพวกเรานี่คือการบริหารประเทศพ่อแม่พี่น้องคิดดูเอ้าพ่อแม่พี่น้องไปดูแล้วกันแหมไอ้แมวก็บอกว่าเขาแน่ไอ้แมวก็บอกว่าเขาสุดยอดไปดูคลิปไอ้แมวเลยครับ
Hot shot 是8000个。
จริงๆแล้วเนี่ยผมอยากเห็นพรรคการเมือง มีการปฏิรูปให้ก้าวหน้าให้สมกับรองรับประชาธิปไตยที่จะเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นเรื่อยๆปฏิรูปเนี่ยมันต้องปฏิรูปความคิดคืออยากให้มองให้รอบถ้าเรามองเฉพาะพรรคการเมืองหรือเรามองเฉพาะรัฐธรรมนูญมันไม่พอมันต้องมีมองทั้งระบบแล้วก็มองเรื่องของการแทรกแซงระบบโดยที่